Hold up.
สวัสดีสวีดัตนะครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง NOLIMIT Slot กันอีกแล้วนะ พามาเล่นเกมสนุกสนุกกัน วันนี้มาอยู่กับเกมวิญญาณ อะไรวิญญาณลี้ลับนะครับ จากค่าย pg เออค่ายตึงเลยค่ายเนี้ยไปแล้วเล่นกันตลอดอยู่แล้วนะ อยู่กับช่อง NOLIMIT Slot ซะอย่างจัดไปครับผมเข้าเกมกันเลยแหมหน้าเกมสวยๆนะครับ เพิ่มหน่วยหมุนกันเลยนะครับแหมตามกำลังทรัพย์ของเรา เอาเรื่องนะครับแหม ไปหมุนกันเลย ดูดิเข้าดีแตกดีไหมเกมนี้ ขอหน่อๆเลย เอาอ่ะหยดน้ำเข้าไป อืมวิญญาณหยดน้ำไหม เอเข้า เอเข้า เข้าน้อยแต่เข้าเรื่อยๆอย่างนี้ก็ดีนะ แจ๋วเลย อ่ามีไหลอยู่คอมโบยังไหลอยู่ หมุนต่อหมุนต่อ ลุ้นหมุนฟรีลุ้นหมุนฟรี แม่เกมนี้ก็เอาแต่แต่ต้นเกมแล้วนะลุ้นหมุนฟรีตั้งแต่ต้นเกมนะได้หมุนฟรีมาแล้วเนี่ย เอาดี สวยงามสิบสองหมุนฟรีนะครับได้ free spin ไปครับเริ่มเกม เริ่มหมุนกันเลย อ่าเกมดีต้องเข้านะครับ เกมดีต้องเข้า เข้าสักหน่อยนะ เอาหยดรับเข้าไปคูณแปด คูณแปดกันเนาะ สวยๆ สวยๆ เอาแล้วรับทรัพย์ไปแล้วครับ รางวัลก้อนโตรับทรัพย์ไปแล้วครับ เมกะไปนะ super mega ไปนะครับไปเลยเจ็ดหมุนฟรี เกมดีเกมใหม่ขนาดนี้ว่าแล้วมันต้องเข้ามาหน่อยนะอยู่ใน free spin ซะอย่างนะครับ คูณไปนอนอ คูณไปนอนอ สวยสวย สวยๆเลยไหม สวยๆ จัดไป จัดไปเป็นยังไง จัดไปครับ สวยๆกันเลย เฟีย แตกไปครับแหม่ รับเงินรางวัลนะครับไงเงินรางวัลรวมห้าร้อยห้าจุดศูนย์ศูนย์นะครับ รับเงินรางวัลเป็นยังไงเป็นเกมดีนะเกมนึงเลย เข้าดีแตกดีอย่างเงี้ย เดี๋ยว free spin เมื่อกี้ไปก็โหสวยงามเลยอะ เล่นไหลๆแตกๆกันไปเลย เอ๊ะ free spin นี่มายั่วบ่อยอย่างเลยนะ ปั๊บเข้าไหม combo เข้าสวยๆคูณไปดีอย่างเงี้ย นี่ไว้ได้ตัวคูณนะ คูณสวยๆ A เข้าไป ขอปังๆนะขอปังๆอีกสตาร์นะแจ๋วเลย หมุนเรื่อยๆครับลุ้นกันไป ลุ้นตามกันไปครับแหมผมก็ลุ้นคนดูก็ลุ้นแหละดูแล้ว เอาดิ โนหนึ่งในการปั่นสักอย่างอย่าไปกลัวของแค่นี้คูณไปครับนอนอ อับซับไปต่อคูณไปต่ออย่างเงี้ย เป็นยังไง เอาเรื่อง เอาให้มันครบพันเลยไหมล่ะ เล่นให้มันครบพันไปเลย เอา เพียเข้าไหม คอมโบไปสวยๆ เข้าไหมคอมโบไปต่อคูณไปครับ เรียบร้อยสวยๆยังไหลอยู่ อ่าเป็นยังไงครบของจริง แหมสมปากว่านะครับเป็นไง อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับกับเกมนี้ สิ่งที่รับนะครับแหม เป็นยังไงจากค่าย pg นะครับกดติดตามกด subscribe ช่องเราด้วยนะครับกับ NOLIMIT Slot นะได้มาพอสมควรแล้ววันนี้ขอตัวนะครับบ๊ายบาย